มาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ บอกว่าวันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปี นอกจากเป็นวันที่ลอตเตอรี่ออกแล้วนะครับ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือ วันนี้เป็นวันผู้พิทักษ์ป่าโลกนะครับ หรือว่า World Ranger Day นะ ซึ่งเป็นวันที่เราจะระลึกถึงผู้พิทักษ์ป่านะครับ ที่อุทิศตนเองทำงานอย่างเสียสละนะครับ ในการดูแลปกป้องผืนป่าสัตว์ป่า บางท่านเนี่ยเสียสละตนเองนะครับ จนบางครั้งได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็มีด้วยขณะที่เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่นะครับในฐานะวันพิทักษ์ป่าโลกเนี่ยยังมีขึ้นด้วยนะครับเพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับผู้พิทักษ์ป่าที่สามารถยืนหยัดปกป้องทรัพยากรธรรมชาติได้ครับ โดยปีนี้นะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้มีการจัดงานขึ้นนะครับที่บริเวณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เพื่อรำลึกถึงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปฏิบัติการปกป้องผืนป่า ปัจจุบันเนี่ยไทยมีผู้พิทักษ์ป่ารวมทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันสี่ร้อย คน ที่ผ่านมากรมอุทยานช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ประสบอันตรายจากการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาจนถึงปัจจุบันนะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ คน มีเสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน และบาดเจ็บ สองร้อยสี่สิบห้า คน รวมเป็นเงินช่วยเหลือกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท และได้นำเอาระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพนะครับหรือว่า Smart Patrol System เข้ามาเสริมประสิทธิภาพการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งเป้าหมายของการลาดตระเวนก็คือให้สัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ใกล้สูญพันธุ์รอดพ้นจากความโลภและความไม่ใส่ใจของมนุษย์ รวมทั้งให้สัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำหน้าที่ในการดำรงรักษาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมให้ดีตลอดภัยด้วย ส่วนเรื่องของการปรับฐานเงินเดือนค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจากเดิมที่ได้อยู่ เก้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปครับ